Kubota kh8 สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซลสองสูบ แรงดี ปั๊มดี ชั่วโมงทำงานน้อย 2,000 กว่าชั่วโมง เทียบเท่า PC10 แทร็กเหล็ก มีใบมีดดัน สภาพพร้อมใช้งาน เก็บงานทำสีใหม่เรียบร้อย ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา 145,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 0843338588 แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นอยู่ใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ